ชูชิงไห่เห็นด้วยตาของเขาเองถึงการตายของฮันโชด้วยน้ำมือของโม่หลูเสวียและกูซวนเฉินศิษย์คนใหม่ของเจ้าไง ดังนั้นข้าจะนำพวกเขากลับไปตรวจสอบและซักถามโดยละเอียดเกี่ยวกับอันตรายประเภทนี้ต่อเพื่อนสาวกด้วยกัน ไร้สาระทำไมข้าจะไม่รู้เจ้าจะทำการทรมานพวกเขาด้วยสิบแปดวิธีของหอคุมกฎนอกจากนี้นั่นเป็นเพียงคำพูดข้างเดียวของชูชิงไห่เมื่อหลูเสวียกลับมานางได้บอกสาเหตุและผลของเรื่องนี้แล้วมันเป็นความผิดของฮันโชอย่างชัดเจน ถ้าอย่างนั้นผู้อาวุโสวูหยาคิดต่อต้านสินะ ข้าดูแลหอปรุงยามาหลายปีแล้วและข้าก็หมกมุ่นอยู่กับการปรุงยาตลอดทั้งวันแต่บางทีข้าอาจจะไม่ได้ขยับกล้ามเนื้อและกระดูกมานานแล้วมาดูกัน ไปซะท่านปู่ระวังด้วย ถ้าอย่างนั้นอย่าโทษข้าแล้วกัน หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วเข้ามา ท่านอาจารย์อย่าตามข้ามาวันนี้ข้าต้องต่อสู้กับตาเฒ่าวูหยาคนนี้ด้วยตัวเอง ผู้เฒ่าวูหยาท่านกล้าขัดขวางหอคุมกฎจริงๆหวังเทียนเป่าในฐานะผู้นำของหอคุมกฎเจ้านั้นตาบอดเป็นการดีกว่าที่จะก้าวลงจากตำแหน่งและหลีกทางให้คนที่คู่ควรกว่าเจ้าตาเฒ่าหัวรั้น แซ่ลงทัน ระฆังทองคำ อ้า เอ๋เพื่อปกป้องหลานสาวของเขาจู่ๆผู้เฒ่าวูหยาก็แข็งแกร่งขึ้นเออถ้าเราเข้าไปตอนนี้ข้าเกรงว่าอาจารย์คงโกรธมาก หวังเทียนเป่าเจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ได้แล้ว อย่าเพิ่งได้ใจไป ไร้สาระ ผู้เฒ่าหวังผู้เฒ่าวูหยาพวกท่านกำลังทำอะไรอยู่ คารวะท่านผู้นำ ตาเฒ่าวูหยาปกป้องหลานสาวของเขาและลูกศิษย์ภายนอกกูซวนเฉินที่สังหารฮันโชอย่างไร้ความปราณีมีชูชิงไห่เป็นพยาน ไร้สาระจริงๆฮันโชใช้ทักษะชั่วร้ายกับหลูเสวียต่างหาก โม่หลูเสวียกูซวนเฉินงั้นเหรอ แม้ว่าระดับพลังยุทธของหลูเสวียจะไม่ต่ำแต่ฮันโชก็เป็นหนึ่งในบุตรทั้งสามของนิกายนางจะฆ่าเขาได้อย่างไรในทางกลับกันกูซวนเฉินคนนั้นศิษย์ภายนอกสามารถสู้กับฮันโชได้อย่างไร กูซวนเฉินที่เจ้ากำลังพูดถึงอยู่ที่ไหน ที่นี่เหรอ ตรงนี้เรียกว่าป่าหมอกเพราะมีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี และมีห้องหินอยู่ในป่าแห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ฝึกตนสำหรับผู้ที่เข้ามาอยู่ในป่ามาหลายชั่วอายุคนกวนซันเย่และพ่อของเขาอยู่ในห้องหินนั้น ท่านกูข้ารู้เรื่องนี้โดยบังเอิญโดยการได้ยินบทสนทนาของพวกเขาไม่มีการโกหกอย่างแน่นอน ไร้สาระไปดูเดี๋ยวก็รู้เอง กูซวนเฉินพวกเขาอยู่ที่นี่จริงๆข้าไม่ได้โกหกเจ้า แต่เจ้าคิดว่าที่นี่ถูกเรียกว่าป่าหมอกเพียงเพราะมีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปีงั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเจ้ามีชีวิตและสามารถทนต่อการสลายของหมอกนี้ได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากแน่นอนน่าเสียดายที่หมอกพิษนี้มีผลทำให้อาการประสาทหลอนหากมีใครเข้าไปในป่าโดยไม่ได้เตรียมตัวไว้อาจถูกครอบงำและตายได้ง่าย ภายในป่าหมอก ในบรรดาบุตรทั้งสามของนิกายนั้นชูชิงไห่นั้นฉลาดแกมโกงที่สุดข้าเกรงว่าจะมีบางอย่างผิดปกติในป่านี้เจ้าต้องระวังด้วย เอ๋กลิ่นอายนี้มัน เมื่อข้าเข้ามาในป่าข้าก็ได้พบเจ้าสัตว์ตัวร้ายตัวนี้อีกแล้ว อย่างไรก็ตามเจ้ากล้าแอบโจมตีข้าข้าเกรงว่าเจ้าจะเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้ว เฮ้อได้แค่นี้เอง โอ้มันโดนตัดเป็นสองส่วนและกลายเป็นสองตัว นี่มันน่าสนใจกว่าที่ข้าคิดไว้มากว่าไงนะเจ้าจริงจังกับสิ่งที่เจ้าพูดหรือไม่หัวหน้านิกายอยู่ที่นี่และไม่สามารถช่วยเจ้าพูดเรื่องไร้สาระได้ ศิษย์ไม่กล้าท่านกูไม่ได้มาจากนิกายและการฉายภาพของบรรพบุรุษมังกรที่ปรากฏในตอนนั้นรวมถึงเทคนิคดาบไร้เงาที่หวงหลงสามารถตัดผ่านน้ำตกด้วยดาบของเขานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านกูอย่างแท้จริง ตอนนี้แม้แต่ผู้นำนิกายก็รู้เกี่ยวกับผู้อาวุโสกูแล้วและไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไป อืม กูซวนเฉินผู้นี้สามารถตัดน้ำตกได้หลายร้อยส่วนด้วยดาบทั้งยังปรับแต่งเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรเหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆ เจ้านิกายข้าพบสิ่งนี้ในห้องของชูชิงไห่ อืม นี่มันทักษะหยินเติมหยาง ดูเหมือนว่านี่เป็นทักษะชั่วร้ายที่ชูชิงไห่ฝึกฝน หวังเทียนเป่าเจ้าต้องการพูดอะไรอีกไหม รายงาน ทั้งกูซวนเฉินและชูชิงไห่หายตัวไป อะไรนะ หายไปเหรอ มันเป็นความประมาทเลินเล่อของข้าเช่นกัน แม้แต่กูซวนเฉินที่ไม่ใช่ศิษย์ของนิกายเรา ข้าก็เพิ่งรู้ในวันนี้ เจ้ารู้อะไรอีกไหมเกี่ยวกับกูซวนเฉิน หากมีการปกปิดใดๆ เจ้าจะถูกจัดการตามกฎของนิกาย มะไม่คงไม่มีอีกแล้ว จะจริงด้วยท่านกูเคยถามข่าวเกี่ยวกับกวนซันเย่ อ๋อ กวนซันเย่เหรอ ป่าหมอก ไม่ว่าจะใช้วิธีใดในการฆ่ามัน ตัวหนึ่งก็จะแยกออกเป็นสองส่วนทันทีและไม่ได้รับบาดเจ็บ โลกนี้มีสัตว์ประหลาดแบบนี้จริงๆหรอ หรือว่าข้าคิดผิดไป หืม เมื่อก่อนหมอกหนากว่านี้ไม่ใช่หรอ ดูเหมือนว่าเมื่อสัตว์ตัวแรกแยกออกเป็นสองส่วน หมอกแปลกๆเหล่านี้ก็เริ่มจางลง อ่า นั่นสินะ ถึงเวลาที่เกมนี้จะจบลงแล้ว มันน่าเบื่อจริงๆ ลมหายใจนี่มัน มันคือกวนซันเย่ เขาคือหนึ่งในสามคนที่ทำร้ายข้ามากที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ารู้สึกเหมือนร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพลัง ตราบใดที่ข้าฝึกฝนมากขึ้น การแข่งขันครั้งนี้ก็จะไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอน เป็นเจ้าจริงๆ ในที่สุดข้าก็พบเจ้า เอ๋ เอ้ย ใครมันกล้าลอบโจมตีข้า เจ้าลืมข้าแล้วงั้นเหรอ นั่นแกเหรอมดจากแดนล่างมาถึงอาณาจักรเทพสูงสุดจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ากังวลว่าจะไปหาแกได้ที่ไหน แต่ตอนนี้แกมาหาข้าถึงที่แล้ว คราวนี้ข้าจะกำจัดแกให้หมดสิ้น โกซวนเฉินระวังด้วย